เอ้าเป็นจั่งใดมีแล้วบ่ผู้บ่าวลมทุกมื้อนี้นะ
อ๋อมีแต่คนลมบ่มีคนเลี้ยง
เอ้าเป็นจั่งใดผู้บ่าวลมทุกมื้อนี่อายุหลายปานใดเพิ่นแต่ละคนน่ะ
เพิ่นก็หา40กว่าแล้ว
40 50นี่ถ้าว่าเพิ่นรับเลี้ยงเจ้านี่เจ้าสิเอาได้อีหลีบ่กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวสีลัดหมู่สู่คู่สู่คนเนาะบ่ว่าจะอยู่ภายในเนาะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเนาะคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดคือเก่าทุกคนเลยก็มื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบช่วงแลงๆทุกคนเนาะก็ประมาณ 4-5 โมงนี่แหละเพื่อว่า FC เนาะของใจภาพคือว่าอยากมืดๆมัวๆจังซี่ทุกคนเนาะก็อธิบายให้นั่นแหละทุกคนเลย ก็คือมื้อนี้ก็บ่าวสีลัดก็มาบ้านสาวโสดอีกเนาะทุกคนเนาะก็เป็นบ้านของสาวนางทุกคนเลยเนาะหลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อแต่ก็อาจจะบ่ฮู้ว่าเป็นสาวคนใดเนาะเพราะว่าคนชื่อนางนี่มีหลายคนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมาถามไถ่เพิ่นว่าปัจจุบันนี้หรือว่าทุกๆมื้อเนาะเพิ่นนี่มีคู่ชีวิตหรือว่ามีคนของใจแล้วหรือยังทุกคนเลยก็มี FC หลายคนเนาะที่จับจองเลยอยากได้เพิ่นนี่ไปเป็นคู่หรือว่าเป็นผัวเป็นเมียแหละทุกคนเนาะมื้อนี้ก็สิมาถามให้ FC ได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเนี่ยทุกคนเนาะไปเราไปหากันเลย
โอเคเนาะโดยสบายดีเด้
อืม
โดย
อ
สบายด
สบายดี
ี
<laughs> ได้มาหาทางสาวโสดเนาะมื้อนี้
มาหาทางสาวนาง
แม่น
เป็นรอบที่สองแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นเปิดใจมานี่ก็ถือว่า
<laughs>
อย่าเขินเด้อมื้อนี้
ดน อ้าวบาดนี้เนาะจั่งใดบัดนี้มีคำสั่งว่าอย่าเขินทุกคนเด้
บ่ให้เขินเพราะว่าปานว่านักข่าวผู้หนึ่งโลดเด้พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ที่สัมภาษณ์เนาะกล้องเรียนกันละซ่าอยู่นั่นน่ะมันก็สิเขินเป็นธรรมดาแหละ
ชินแล้วติบ่
โอ้ก็ยังบ่สิ้นปานใด
ยังบ่ชินปานใด
โดย
เออจั่งซี้ต้องมาถ่ายทุกมื้อซะเนาะ
โอ้ย
เอ้าอิหยังเด้บาดนี้
โดนๆเทื่อหนึ่งก็ได้
เพิ่นบอกว่าซื้อตู้บ่ซื้อตู้บ่
บ่แม่นจอดรถตันทางบ่
ไปได้ติเนาะรถบ่ได้นั่น
เฮ็ดหยัง
ได้อยู่
ได้
บ่แต่บีบใส่ตู้บีบใส่รถเนาะแพงเนาะ
อืม
เอ้าเป็นจั่งใดมีแล้วบ่ผู้บ่าวลมทุกมื้อนี้นะ
อ๋อมีแต่คนลมบ่มีคนเลี้ยง
เอ้า
<laughs>
แม่นความเจ้าหั้นแหล้วเออเว้าตรงๆแนวนี้โลด
<laughs> แม่นเนาะมันจั่งชัดเจนโลดมีแต่คนลมบ่มีคนเลี้ยง
โดย
แสดงว่าอยากได้คนเลี้ยงแม่นบ่เนี่ย
โดยเลี้ยงก็เลี้ยงให้ใหญ่เด้เลี้ยง
แม่นแน่เนาะ
เอ้า
จนเฒ่าแล้วพุ่น
เลี้ยงตลอดไปบ่
โดย
อืมยังใหญ่บ่พอบ่สิเลี้ยงให้ใหญ่แล้วเนี่ย
หือ
ยังให้เลี้ยงสม่ำเสมอเนาะ
โดย
เลี้ยงขาดๆเขินๆก็บ่เอาบ่
อืม
ว้าว
<laughs> บ่ได้คิดฮอดเนาะ
โดย
เลี้ยงขาดๆเขินๆ
เป็นจั่งใดผู้บ่าวลมทุกมื้อนี่เป็นคนทางใดเดี๋ยวนี้
ก็มีแต่ฝั่งพู้นเบิด
ฝั่งพู้นคือฝั่งไทย
โดย
อ๋อฝั่งลาวเรานี่บ่มีจักคนเลยบ่
ฝั่งลาวบ่มี
อ้าวช่างว่าแหละขนาดมีผู้บ่าวไทยก็ยังบ่มีคนเลี้ยงเนาะ
<laughs> โดย
เป็นจั่งใดผู้บ่าวลมทุกมื้อนี่อายุหลายปานใดเพิ่นแต่ละคนน่ะ
เพิ่นก็หา40กว่าแล้ว 50
ของข้อยป้าติงขนาดเด้อโทรศัพท์ข้อย
40 50
ปลายโดย
ดึงๆๆๆ
40 50นี่ถ้าว่าเพิ่นรับเลี้ยงเจ้านี่เจ้าสิเอาได้อีหลีบ่
ได้
คักแน่บ่
โดย
มั่นใจตัวเอง100%แม่นบ่
โดย
40 50เนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่นรับเลี้ยงหรือว่าดูแลเจ้าได้เนาะ
โดย
บ่แม่นเว้าแต่ได้แต่ในกล้องซื่อๆเดะเพิ่นบ่เอาอีหลีบ่เอาแล้วบ่แฮงแล้วหา <chuckles>
สิพามาหาโลดแหล้วฮอดเรือนโลด
นั่น
พามาโลด <laughs>
<coughs>
เพิ่นพามา
พามาได้แม่นบ่
พามาได้สิเป็นหยัง ถ้าเพิ่นสิมาหลิ้นมายามก็บ่เป็นหยังดอก
มาเอาเลยเด้อ
โอ้ย
มาแบบพาไปเลี้ยงไปดูแลเลยซี้นะ
<laughs> อันนั้นก็จั่งค่อยว่ากัน ให้เวลาเพิ่นไปเนาะ
ให้เวลาเบิ่งกันก่อน
โดย
มันหนาวแล้วได้สาวนางเนาะเว้าตรงๆเนาะ
<chuckles> เนาะ
อากาศหนาวแล้วใดเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ๊ย ลมหัวลมออกซื่อๆแต่ยังบ่ฮอดยามหนาว
แม่นบ่ เจ้ายังบ่หนาวบ่
ยัง
เอ้าแต่ว่าหนาวทางกายหนาวทางใจ
เนาะ <laughs>
คือจะเอื้อยได้
กายอะหนาวอยู่
เอ่อ พอลมออกแล้วก็เริ่มแล้วเนาะ
<laughs> โดย
คนเขาเริ่มสิสละโสดก็ตอนนี้แหละเริ่มสิมีคู่มีหยังหั้นนะ
ในช่วงหน้าหนาวนี่เนาะ
แม่น
คือเพิ่นว่ายังบ่หนาวแสดงว่ายังบ่อยากได้บ่จักนี่เนาะ
อ้าว เรื่องหนาวมันก็หนาวอยู่ก็บ่ว่า <laughs>
ฮ้านฮ้าน <coughs> ในใจตัวนี้คือจั่งใดคือแบบ อยากได้อยู่บ่คนแบบมาดูแลเลยนี่นะแบบ มาดูแลมาเลี้ยงนี่นะ
ถามว่าอยากได้บ่ เรื่องอยากได้อะอยากได้ แต่ว่า
อา
เราก็ต้องเบิ่งว่า เพิ่นสิมาในรูปแบบใดเนาะ <laughs> ต้องมาเบิ่งก่อน
อื ม
อืมต้องเบิ่งนิสัยใจคอกันก่อนเนาะ
แม่น โดย
แล้วคนที่ลมทุกมื้อนี่ยังบ่จักบ่
อืม
ว่ารู้จักบ่ก็รู้จักเพิ่นอยู่เนาะ เราก็ลมเพิ่นบ่โดนเนาะ ก็ยังบ่รู้เพิ่นคักเนาะ
อืม
ยังบ่มั่นใจเอาง่ายๆซะเนาะ กำลังเบิ่งเชิงมวยอยู่เออ ว่าสิเป็นจั่งใด หั้นน่ะเขาก็แบบว่าเสมอต้นเสมอปลายอยู่บ่ คนที่เจ้าคุยเจ้าลมนำน่ะ
เสมอต้นเสมอปลายบ่เพิ่นก็
โอ้ย
เสมอต้นเสมอปลาย
ก็คือแบบว่าคือสมมุติว่ามื้อนี้ก็ แบบว่าทักหาหรือว่าโทรหาตลอดหั้นนะ
บางเทื่อก็โทรบางเทื่อก็บ่ได้โทร แล้วแต่เพิ่น
คุมื้อเลยบ่
ก็บ่
อ๋อ <coughs> แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกบ่ว่า ถูกใจเจ้าเด้อมักเจ้าเด้อจั่งซั้นจั่งซี้บอกอยู่บ่
เรื่องบอกก็บอกอยู่แหละ
บอกเนาะ
<laughs> โดย
เจ้าเด้เจ้ารับอยู่บ่เจ้ารับอยู่บ่คำว่าเขาฮัก เจ้าก็รับฮักเขาอยู่บ่
เอ้ารับอะไรเนาะเพิ่นเฮ็ดได้ซะ
เอ้าบ่ให้ได้สาบานนี่
เอา <laughs> เนาะเออ
บ่รับฮักเขาแหละ
อืม
ก็รับก็บ่แม่นก็รับเพิ่นเนาะถ้าว่าเราสิปฏิเสธเพิ่นก็บ่เป็นแม่นบ่
FC ว่าเขามานำหลังเด้ซะ
อืมเอาง่ายๆแบบเพิ่นถามว่าเจ้าฮักข้อยบ่เราก็บอกว่าฮักเนาะ
โดยก็ยังบ่รู้ว่าเรา
สิว่าบ่ ฮักแบบใด
โดยก็เบิ่งกันไปก่อน
แม่นหรือว่าฮักแบบอ้ายน้องบ่แบบชู้สาวก็จั่งว่าเนาะเรื่องขั้นตอนไปอีกเนาะอ้ายฮักน้องน้องฮักอ้ายเนาะ
โดย โดย มันอาจสิมีเวลาของมันเนาะ
เออแนวนั้นบ่
แม่นๆๆๆๆๆ
<laughs> โดย
บ่ได้เด้ข่อยคันถามว่าฮักแบบใดรู้ได้ข่อย
ฮักคือมักแหล้วเนาะคืออยากเอาได้คันมักนี่อยากได้เป็นลูกเป็นเมียได้
แม่น แม่นแม่น
คันบ่มักนี่
มันต้องเป็นแนวนั้นเดะคันถามว่าฮักบ่ฮักแนวใด
เนาะ
คืออ้ายนี่ฮักน้องแบบนี้เจ้านี่นะน้องได้คิดจั่งใดโลดใด
เออ <laughs> เนาะไอ้มัน
จี้เขาโลดนะฮะ เออ
เพิ่นอาจสิหรือว่ารักแบบน้องก็ได้ อ้ายก็
เออ
แม่นบ่
<laughs> โดย
บ่มันบ่มีแบบนี้เด้สาวนางตอนนี้เราฮักกันแบบพี่แบบน้องไปก่อนเด้อ
แบบใด
จักหน่อยจั่งค่อยแบบขยายความสัมพันธ์เอาแบบนี้ มันบ่มีแนวนั้นนะข้อยว่า
อ้าวมันก็ต้องมีแหละเนาะ
มีบ่
มี
เออสงสัยสิเป็นเจ้าหั้นแหละซะแบบนี้เนาะอ้ายแบบนี้
เจ้ามักจู่โจมโพดจ้ะ
<laughs>
อืมเนาะ
เว้าให้มันได้ใจ FC หั้นนะ คือเว้าเอาใจ FC นำหั้นล่ะ
เออเราก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
บ่ฟ้าวบ่พังแหน่บ่
เออข้อยบ่เว้าแหละซะคันเว้าเจ้าว่าข้อยจู่โจม อะเนาะเขาบ่ถาม
อืม
อ้ายถามเราหยัง
ว่าเจ้าก็บ่ฟ้าวบ่พังแหน่บ่แบบสิมีคู่ครองหั้นนะ
ฟ้าวบ่ก็ เรื่อยๆโดย
บ่ เพราะว่าเอ้า
อือ
เพราะว่าคนที่เจ้าลมทุกมื้อเพิ่นก็อายุหลายหั้นนะ ย้านว่าเพิ่นแบบย้านแบบหลายปงหลายปีไปเพิ่นอายุเพิ่นก็เพิ่มขึ้นหลายกว่าเก่าหั้นนะ
อ๋อ
หมาเจ้าบ่
<laughs> โดย
โอ้
เออแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกให้ผิดจงผิดใจเนาะ
บ่
เพิ่นบอกอยู่บ่
นั่งลงนั่งลง นั่งลงโดย นั่งลง
เพิ่นห่วงเจ้าของว่าจัก
แม่น
อืม
อืมเลาก็เป็นคนแบบว่ารักสัตว์ได้พี่น้อง สาวนางแล้วก็ได้เนาะ
โดย
รักสัตว์คือกันโตเพิ่นเออ
เอาเอามาเอาพ่อใหญ่เกลือเลย
อ้าวอันนี้เนาะ ชื่อมันได้ชื่อมีชื่อบ่นี่
นั่งลงลูก หมาหมอก
บักหมอก
ซื้อหมอก
บักหมอก
อันนั้นแพนด้าแพนด้าอะไรอะโทลี่
ออกไปก่อนหมอกออกไปก่อน
หมอกออกไปก่อนไป
เหลืออีกตัวหนึ่ง
อันนี้บ่
ไปออกไปออก
เชิญหมอกเชิญออกไปก่อน
ออกไปลูก ออกไปก่อน
หา หาคู่ให้ เจ้าของเจ้าก่อน <laughs> เจ้าของเจ้าขาดความอบอุ่นตอนนี้
ก็แสดงว่า ถามว่าเปิดใจบ่ก็ยังเปิดคือเก่าเนาะ
โดย
ก็ยังคนที่เข้ามานำหลังก็ยังมีโอกาสยังมีสิทธิ์เนาะ
โดย
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีข้อผูกมัดหยังเจ้าหั้นนะ
โดย
คันว่า
แล้วทะลึ่งแล้ว
มีคนมาบอกฮักนี่ทักมาบอกฮักเจ้าแน่นี่นะ
มาสิลูกมาสิ
เต็มกล่องเจ้าเมย
ชัดเจนเลย
เต็มกล่องเลยนะเออเป็น
เพิ่นก็สิ ห้ามหักไปตามมารยาทนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเอาง่ายๆซะเนาะ เขาเจ้าเว้ย
โดย
จักแม่นผู้ใดมาแต่ไสมาบอกฮักกันแหละนั่นนะ
อย่าปิ่นมา
ข้อยบ่ฮับเด้อเออ
ไป
อย่า อย่า
ใส่ได้พ่อใหญ่
อยากแม่นหยังมื้อนี้
ไปไปไปหาพ่อใหญ่ไป หาพ่อใหญ่ไปไป
หลายคนหลายคนก็บ่เคยเห็นเฮือนสาวนางเด้อพี่น้องจักหลังใดบ่แม่นหลังน่ะบ่
ลายหลังพุ่นเนาะ
หลังน่ะบ่เฮือนเจ้าน่ะ
หลังกลางนะบ่
โดยแม่นเลย
หลังอะน่ะบ่หลังน่ะบ่
โดยแม่นโอ้ย
หลังอะเนาะเฮือนเพิ่นว่าซั่น
ของไผเอ่ยนะ ของข่อยเนาะ
อันใดพี่น้องเอ้ยหลังนั้นว่าซั่น
เออในเครื่องยาว
เฮือนใหญ่ๆอะไรหลังใหญ่กว่าหมู่
<coughs> เป็นอะไรเสร็จแล้วเพิ่นบ่กินข้าวเกี่ยวน้ำนะ
แล้วแล้ว
แต่ข้าวหลายบ่ปีนี้
มาหลายบอกอะ ได้
อ้าวสัญญาณนี้
ดีกว่าปีกายนี่
ดีกว่าปีกายนี่
โดย
โอ้เพิ่นคือสิเผาเจ้าของอยู่นี่ละมื้อนี้เนาะ
มาเกี่ยวข้าว จะมาเกี่ยวข้าวได้ปีนี้เนาะ
โดย
ปีก่อนจะบ่ได้มาแม่นบ่
ปีก่อนนี่ก็มา
อ๋อหากได้มาดำอยู่บ่ปีนี้น่ะ
บ่ได้มาดำ
อ๋อ
มาแต่เกี่ยว
เป็นสายเกี่ยวนะเพิ่นนี่เนาะ
ก็ได้ว่าจะมาเฮ็ดนาปีนี้ก็
โดย
บ่แม่นสายลุยต้มเนาะเออ
เลยได้ข้าวหลาย
โอ้ยเกี่ยวยังโดยลุยต้มไหน
ลุยกันบ่ซะ
โดย
<coughs> บ่ได้เอาผู้บ่าวมาเกี่ยวซอยติปีนี้
โอ้ยบ่มีฮอดผู้บ่าว
ยันว่าอันแอบเอามาซะเนาะ
บ่
มี FC ข้อยคนหนึ่งเด้อแบบว่า ถูกใจเจ้า คนหนึ่ง ถูกใจเวลาเห็น เจ้ายิ้มหั้นนะเออเราว่า
อืม
เรายิ้มมีเสน่ห์เนาะ
ลงไหลในรอยยิ้ม
หลงใหลอีหลีใด
ส่งเสียงใหม่ได้
หลงใหลในรอยยิ้มมีเสน่ห์แล้วว่าสาวนางจังให้บ่าวลาวนี่มาสัมภาษณ์อีกแน่ว่าซั่น
โดย
เอ้า
ก็เฮาก็ได้มีโอกาสมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มีโอกาสมาหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งหวังว่าอาจจะ ถูกอกถูกใจเพิ่นอาจจะพออกพอใจอยู่พี่น้องเพิ่นอาจสิมีรางวัลหยังให้ สาวนางอยู่มั้งเนาะบ่าวลาวมาเทื่อที่สองแล้วหั้นนะ
อืม
เทื่อที่สามนี่น่าสิมีของขวัญหรือว่ารางวัลให้ล่ะ
โดย
สิเป็นรางวัลหยังเดะเนาะ
แม่นสิเป็นรางวัลหยังก็จั่งว่ากันถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
อา
รางวัลเอาหนุ่มๆมาฝาก เอาบ่ เอาหนุ่มๆมาฝาก
เพิ่นมายามบ่เพิ่นสิมายามบ่โดย
แม่น โอ้มาอยู่เลยแหละอากาศหนาวแล้ว
โอ้ย <laughs> อย่าฟ้าวเด้อเฮือนยังบ่แล้วเฮือนแล้วก่อนจั่งพามา
มาแล้วเพิ่นลืมทางเมือเนาะ อา
<laughs> อายเพิ่น
เรือนยังบ่แล้ว
โดย
อืม เรือนยังบ่แล้วแล้วอยู่บ่ได้บ่หรือว่าแนวใด
อยู่บ่ได้แหล้วสิอยู่ในไส
เอาจะอ้ออ่อยโดย
นอนลงลูก
อืม
ดึงไปทีละน้อย
นอนลง
มันสิไปแล้วมันสิแล่นไปนำหมู่มันน่ะ
เจ้าบ่ดึงเมียนบ่
ไปแม่หมอกไปแม่
บ่แม่น ไปไป ไปแมว
อยากเข้ากล้องเด้ซะ หวงเจ้าของ
ลมจักมื้อละบ้านเจ้านี่
เมื่อวานนี่ไดเริ่มลมเมื่อ
ไปลูก
อ๋อ
วานนี้
ลมเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
อืม
โดย
โอ้
เอาบ่าวศิลาดมีหยังถามเพิ่นเพิ่มเติมบ่ก็ถามไปเด้อ
ก็อยากถามซี้แหละคือแบบ หนุ่มๆที่ แชตลมเจ้าทุกมื้อนี้มีอยู่จักคนตอนนี้นะ
4-5 คนนั่นแหละ
สี่ห้าคน
โดย
และมีอยู่บ่คนที่เจ้าคิดว่าแม่นสำหรับตัวเจ้า
ก็มีอยู่เดะ
มีบ่
โดย
เอาอีกแล้วมีอีกแล้วบาดนี้
<laughs>
เอ้าคนเราเนาะมันก็ต้องมี
เออ มีแม่นบ่
แบบคุยแล้วสบายใจเนาะ
แม่นมันก็ต้องมีความรู้สึกดีๆต่อกันแม่นบ่เวลา
อืมๆนั่นแหละ
อืม
คุยแล้วมีความรู้สึกดีนำเนาะถึกใจสบายใจได้นี่
โดย
จักคนที่เจ้ารู้สึกดีนำตอนนี้นะ
อย่าบอกว่าเบิดห้าคนเลย
<laughs> อา
<laughs> ก็มีอยู่
เนาะ
โดย
คนเราต้องร่วมกันแต่ละมื้อร่วมกันแบบนั้นมันก็ต้องมีความรู้สึกดีต่อกันเนาะ
โดย
แต่เรา
4-5 คนบ่เจ้าคุยน่ะ ตอนนี้นะ
โดย
อ่ะเพราะว่าขี้ละลายเนี่ยบ่ต่ำกว่า2แหละที่เจ้ามีความรู้สึกดีนำตอนนี้น่ะเนาะ บ่ต่ำกว่า2บ่เป็นหยังเฮาก็เพื่อเลือกได้ซะ
คุยเพื่อเลือกเนาะก็เบิ่งเอาเราหาก
แม่น
เพิ่นก็มีสิทธิ์เลือกเดะเราก็
รู้จักกันจั่งซี้นะ
แม่นแม่น
ยังมีสิทธิ์เลือกแม่นบ่
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็แม่นนั่นแหละ
โดย
เราบ่ต้อง ว่าถ้าเว้าหลายคนนี่เขาสิชังเรานั่นบ่ต้องย้านก็ได้เพราะเราก็มีสิทธิ์เลือกอยู่แล้ว
โดย
คนที่มาลมเจ้าทุกมื้อเพิ่นอาจจะมีอีกหนึ่งคนที่เลือกก็ได้
โดย
อืม
<laughs> เพิ่นก็บ่ได้มีเท่าเราดอก
นั่นแหละ <coughs> เกิดว่ายังเบิ่งๆกัน
โดย
ขอแนะนำให้อีกเด้อเก็บ FC ข้อยคนนี้ไว้เป็นตัวเลือกอีกแน่เด้อ
อืม
โดย
<laughs>
ให้เพิ่นทักมาโลด <laughs> โดย
ให้เพิ่นทักมาโลดว่าซั่น
<coughs> ช่วงนี้แบบ FC ผู้ใดเข้ามาก็สิเก็บเมี้ยนแม่นบ่ เก็บไว้เลือกแล้วแม่นบ่
โดย โดย
<laughs> ผู้ใดดีผู้นั้นได้ไปเนาะ
<laughs> แม่น
อืม
แต่ละคนเพิ่นแบบบ่ได้อยากมาหาบ่ซั้นนะ
เพิ่นก็คิดอยากมาหลิ้นอยู่ใด
อืม
เป็นจั่งใดเจ้าบ่ให้มา
บ่แม่นก็บ่ว่า
เป็นจั่งใดซะ
<laughs> โอ้เพิ่นก็มีเวียก
เขายากงานบ่เขาติดงานบ่หรือจั่งใด
โดย
อา
เขาว่าเขาติดงานแบบนี้บ่
แม่น
อืม
มาบ่ได้เนาะยังบ่ว่างคางานเพราะว่า ยังลาพักบ่ได้ก็ว่าไป
แล้วมีบ่
บางคน
แบบ นัดเจอกับเจ้าจั่งซี้นะ
ก็มีอยู่ใด
ยังให้ไปหานี่บ่
แต่ว่ายัง
แม่นประมาณนี้
แต่ว่ามันก็ยังบ่ถึงเวลาเนาะ
แต่สำหรับตัวเจ้าถ้าว่าฮอดเวลานี่กล้าไปอยู่บ่ ถ้าว่านัดเจอกันนี่
ถ้าว่าบ่กล้าไปบ่ ถ้าเพิ่นมาหาเราก็ได้ <laughs> แต่ถ้ายังบ่กล้าเนาะ
อืม โอ้เจ้าน่ะบ่กล้าไปหาเขาบ่
ยัง
คือสมมุติว่าเขานัดไปนี่นะมุกดาหารใกล้ๆนี่นะ
โอ๊ย
สิออกค่าใช้จงใช้จ่ายให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เจ้าก็สิกล้าไปบ่สาวนาง
ได้ ไปได้
ไปได้บ่
โดย
เอาแหละจัดมาในแม่บ่าวสีลัดไปได้ว่าซั่น
<laughs> นี่แหละก็ต้องมีจัดแน่นอนจังถามมื้อนี้
อันเด้
เออ มีคนอยาก
อย่าพาวเด้อเจ้าอย่าพาวเว้ามั่นใจได้ว่าไปได้
อืมคักแน่ <laughs> เออคักแน่ไดคือได้ก็คือได้อีหลีได
เนาะคักแน่ได้
เนาะบ่แม่นว่าได้แต่ในคลิปใดบัดเพิ่นสินัดอันนี้เพิ่นเออบ่เฮาบ่กล้าไปจั่งซี้ก็เอาอีกแล้วบ่มีสัจจะอีกแล้วเพิ่นว่า
โดย
เขานัดไปกินชาบูเด้หรือว่าไก่
อืม
KFC ไปแบบนี้นะ
<laughs> ไปได้แน่นอนแม่นบ่
โดย
อืม อ่ะโอเคเนาะอ้าว FC ผู้ที่รอคำตอบตัวนี้ก็ นัดเจอได้ทุกคนเลย คือในช่วงนี้เพราะว่าเดือนนี้ก็คือถือว่านัดได้เลยแม่นบ่
โดย ได้
นัดได้แต่ว่าออกค่าใช้จ่ายเขาทุกอย่างได้
บ่ได้ติด นั่นแหละ
บัดมาก็จ่ายค่ารถเขามาอีกได้
อืม ค่ารถค่ารางค่าอยู่ค่ากินจั่งซี้นะ
แม่น
เพิ่นสิรับดูแลเบิดจั่งซี้ เพิ่นบ่ให้เจ้าแบบเสียจักบาทจักกีบดอก อืม
โดย
<laughs> คือยังคิดๆเป็นลังเลอยู่ตอนนี้แม่นบ่
<laughs> ได้ไปได้
เออตอบไวโพดบ่สิว่าแล้วเนาะ <laughs>
เราก็อยากลองเบิ่งแล้วว่าสิมีคนแบบใจอีหลีบ่เราหั้นนะ
อืม อืม
มีคนสิกล้าแบบซัปพอร์ต
ย้านก็ย้านแต่เขาเว้าหลายกว่าเนาะ
แม่น
ย้านแต่เว้าซื่อๆบ่ย้านเขาเว้าซื่อๆอย่างนี้บ่
โดย
อืม เอ้าลองเบิ่งไผสิเป็นคนจริงบัดนี้ <coughs> เอ้า เป็นจั่งใดบัดนี้คือเงียบๆกันเนาะซุเจ้าเนาะ
เพลงหยังนี่เพลงลาวบ่หรือเพลงไทย
เอ้าพังอันว่าวอันที่รัดเว้าเด้
บ่ข้อยก็เว้าแต่ให้ FC ข้อยแหล้ว FC เจ้าบ่มีบ่
<laughs>
อืม
บ่
บ่มีก็มีแต่ให้ FC ของบ่าวลาวแหละเบิ่งรอยยิ้มมาเท่านั้นแหล้วเนาะ <laughs> เออ
แม่นเก็บ เบิ่งรอยยิ้มแล้วก็แล้วก็ดีใจไปนำแล้วก็
กินข้าวก็แซ่บแหล้วเนาะ
ปลื้มไปนำแล้วก็มาเบิ่ง
อืม
จากนั้นเราก็ให้รางวัลนั่นรอยยิ้มแห่งปีเลยแล้วก็
ต้อนรับปีใหม่จักหน่อยเนาะจ้อเข้ามาแล้วปีใหม่ก็ได้
แม่น
อีกบ่กี่เดือนนี่
เดี๋ยวเดือนหน้าสิ้นเดือนหน้าเนาะ
นั่นน่ะอีกบ่กี่เดือนนี่ หน้าหนาวแล้วเนาะคู่เขาดาวอิหยังก็ว่าไปแล้วเนาะ เออ <laughs> เอ้ามีหยังสิถามอีกเนาะบัดนี้คือเงียบๆกันทุกคนบัดนี้
ถามมาเด้อ
บ่
เออถามมาเด้อ
มันก็บ่มีแล้วก็คือเราก็ยังโสดคือเก่าเนาะแบบว่า
อืม
คันว่าไผเข้ามาเบิ่งนำหลังก็ FC ก็ อยากเว้าอยากคุยถูกอกถูกใจเพิ่นถูกชะตาสนอกสนใจก็ทักมาพี่น้องเอ้ย
100,000
เราก็ยังเปิดโอกาสอยู่เนาะ
สอง
ทักมาขอเฟซขอ LINE ได้หั้นล่ะ เราก็ยินดีที่จะ เป็นสื่อให้พี่น้องเป็นสะพานรักสะพานบุญให้คือเก่า เนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ มีคนครองใจเทื่อ หากก็มีแต่คนคุยซื่อๆเราว่า
ยังขาดคนเลี้ยงดูแลตอนนี้เนาะ
คนคุยคนลม
โดย
เออ ลมซื่อๆคุยซื่อๆบ่ได้แหล้วเนาะ <laughs> โดยๆๆอะจั่งใดถ้าบ่ม
บ่มีหยังก็สิได้จบคลิปเลยเนาะ
ี นั่นแหละก็สิประมาณนี้แหละ
ก็ให้เพิ่น สมฮักสมหวังหั้นแหละได้เจอแต่คนดีๆแหละเข้ามาสิ่งดีๆ เจอคนที่ว่า
เห็นบ่เห็น
เข้ามาแบบ ใจสปอร์ตแหน่หั้นแหละมา
มันหมัก
อืม
support เพิ่นมาดูแลเลาหั้นล่ะเอาง่ายๆซะพี่น้องเอ้ย
เจอคนจริงเนาะเว้าคำใดคำนั้น
คนจริงหั้นแหละ
อืม <chuckles>
ให้เลาถูกเลขคือ
ถ่ายข้างเดียว ขานี่ก็บ่
คนบ้านเดียวกันเบิ่งดูหะเขาเจ้าคือถูกเลข
คนเดียวนี่
แม่นอยู่บ่
ดูแท้
สี่ก็บ่ เออ
<laughs>
เนาะ
โอเคพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังหลายเนาะเฮาก็
โดย
หมุนก็มีความหมายดอก
ขอบบุญขอบคุณเนาะขอบมกขอบใจเพิ่น เนาะทางสาวนางที่ว่าได้มานั่งเว้านั่งคุยนำแล้วก็ ให้สัมภาษณ์เนาะให้ FC ได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ได้ยิ้มไปตามๆกันหั้นล่ะ ส่วนว่าสิสมฮัก หรือบ่สมฮัก สมหวังหรือบ่สมหวังก็ขึ้นอยู่กับซุมเจ้าเด้อบาดนี้เนาะสิเว้าสิคุยกัน เนาะ
ตัดสินใจเองเนาะ
ตัดสินใจเองได้
โดย
ตัวใดคือเราเป็นสื่อนี่เราก็แนะนำให้อยู่ว่าอันใดดีอันใดบ่ดีเราก็แนะนำให้แต่บ่คุณนี่เป็นแนวใดถ้าเรารู้ดีเราก็แนะนำถ้าบ่รู้เราก็บ่แนะนำเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะสิได้จบคลิปได้สิเสียงเพลงนี่จะว่าลิขสิทธิ์บ่จักเพลงนี่ก็ดีเนาะ
โดยโดย
โดยๆเอาสบายดี
โอเค
สบายดี
สบายดี
สบายด
สบายดี โดี ย